สาวลูกจ้างเซ็ง ซื้อ 05 ออก 07 สุดท้ายเฮลั่นหวังเลขท้าย 2 ตัว พลิกถูกรางวัลที่ 1 วันที่ 1 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ลูกจ้างร้านขายวัสดุก่อสร้าง ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เดินทางไปตรวจสอบ พบว่านางสาวกนกรัตน์ก้อนเทียนอายุ 33 ปี คือผู้โชคดีในงวดนี้ โชว์ลอตเตอรี่หมายเลข 061905 นางสาวกนกรัตน์ได้เปิดเผยความโชคดีครั้งนี้ว่า เมื่อหลายวันก่อน พี่สาวของคนที่ทำงานร้านเดียวกันนำลอตเตอรี่มาขาย จึงเลือกซื้อเลขท้าย 05 ไว้ 3 ใบ เนื่องจากซึ่งเป็นเลขที่ชอบ งวดที่แล้วก็ซื้อเลขนี้ แต่ก็ไม่ถูก งวดนี้เลยลองเสี่ยงโชคอีกครั้ง ช่วงถ่ายทอดสดการออกรางวัล ก็หยิบลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้มา 3 ใบกางออกมาตรวจไปด้วย พอถึงรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 07 ก็ยังเสียดายว่าทำไมไม่เป็น 05 คิดว่างวดนี้คงจะไม่ถูกรางวัลเช่นเคย แต่พอประกาศรางวัลที่ 1 ตัวท้ายเป็น 05 เราหยิบลอตเตอรี่มาตรวจอีกครั้ง ปรากฏว่า 1 ใน 3 ใบนั้นถูกรางวัลที่ 1 แต่ก็ยังไม่มั่นใจ เอาไปให้เจ้าของร้านช่วยดู ก็ยืนยันว่าเป็นรางวัลที่ 1 รู้สึกดีใจมาก จึงรีบไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานสำหรับเลข 05 หวังเพียงแค่ถูกเลขท้าย 2 ตัวเท่านั้น ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่ 1 เลย และก็ไม่มีลางสังหรณ์ว่าจะถูกรางวัลใหญ่ เพียงแต่เมื่อคืนฝันว่าได้กินกุ้งเผาจานใหญ่เท่านั้นเอง เงินรางวัลที่ได้ก็ยังไม่คิดว่าจะเอาไปใช้จ่ายอะไร เก็บฝากไว้ธนาคารก่อน ส่วนการประกอบอาชีพก็ยังคงทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งนี้ต่อไปเช่นเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด